ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับทางตำรวจวังน้ำเขียวได้มีการพาคนพิการเด็กและเยาวชนมอบความสุขช่วงสงกรานต์แทนใจด้วยการมอบกล่องยาสามัญประจำบ้านและก็หมวกกันน็อกให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและขับขี่ปลอดภัยด้วยครับ คุณผู้ชมครับที่บริเวณด่านตรวจสกัดตำรวจวังน้ำเขียวนะครับริมถนนสาย สามศูนย์สี่ วังน้ำเขียวปักธงชัยนครราชสีมาตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวที่โคราชนะครับทางด้านของนายสมภพมุกดาสนิทนายอำเภอวังน้ำเขียวร่วมกับพันตำรวจเอกรุ่งโรจน์ตังอำนวยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียวฝ่ายปกครองตำรวจภูธรวังน้ำเขียวเจ้าหน้าที่แขวงการทางหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนสมาคมพัฒนาอาชีพคนพิการไทยสาขาวังน้ำเขียวพร้อมด้วยเยาวชนกลุ่มกระทิงน้อยร่วมกันเปิดศูนย์ลดอุบัติเหตุบนถนนนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับดูจากภาพบรรยากาศก็ต้องบอกว่าคึกคักอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกหน่วยงานทุกฝ่ายนี่นะครับคือมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการที่จะมอบความสุขในช่วงสงกรานต์แบบนี้แล้วก็รณรงค์เรื่องของการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ภายหลังท่านนายอำเภอวังน้ำเขียวได้มีการนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสุขใจสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ของกิจกรรมก็คือกลุ่มคนพิการเด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้มีการร่วมมอบหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยให้กับเด็กนักเรียนเพื่อช่วยกันรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมกับมอบกล่องยาสามัญประจำบ้านนี่นะฮะคุณผู้ชม
อืม
คือภายในกล่องก็มีสิ่งของแล้วก็ยาที่จำเป็นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปมานะครับเพื่อเป็นการเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ไปฉลองสงกรานต์ในพื้นที่ภาคอีสานคือที่โคราชเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวัดจังหวัดหน้าด่านก็ว่าได้คือเป็นประตูสู่จังหวัดภาคอีสานอื่นๆต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
นายอำเภอวังน้ำเขียวเปิดเผยต่อนะครับว่าทางอำเภอวังน้ำเขียวร่วมกับตำรวจวังน้ำเขียวแล้วก็ทุกภาคส่วนจะมีการรณรงค์เข้มงวดบังคับใช้กฎหมายกับผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกเพราะว่าเรื่องของการสูญเสียเนี่ยอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุทางถนนส่วนสำคัญเลยก็คือ ไม่สวมหมวกกันน็อกกันนั่นเองครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นการเสียชีวิตจากการบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะของผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกถือว่าเป็นอุปกรณ์เดียวนะครับที่จะช่วยป้องกันและก็ลดความรุนแรงลงจากการบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะของผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ในขณะที่ประสบอุบัติเหตุจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันสวมหมวกกันน็อกขับขี่ตามกฎจราจรแล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับเพื่อให้เป็นสงกรานต์สุขใจแล้วก็สบายใจกันนั่นเองครับคือนอกเหนือจากรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานยนต์แล้วเนี่ยในส่วนรถยนต์รถประเภทอื่นๆก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดด้วยนั่นเองครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อสักครู่เห็นภาพบรรยากาศที่มีการมอบกล่องยาสามัญประจำบ้านให้รู้สึกดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของยาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะอยู่ในหนึ่งปัจจัยสี่ด้วยนะคะที่หลายๆท่านต้องมีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานเขาก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนทีนี้ให้คุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันหน่อยว่าจริงๆแล้วยาสามัญประจำบ้านเนี่ยคือที่ถูกระบุเอาไว้ในบัญชีนะคะมันมีทั้งหมดห้าสิบสามชนิดแต่ว่านำมาใช้รักษาโรคสามัญได้ทั้งหมดสิบหกกลุ่มด้วยกันก็คือแบ่งดังนี้นะคะหนึ่งคือกลุ่มยาบรรเทาปวดลดไข้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาพาราเซตามอลนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็มีกลุ่มยาแก้แพ้ลดน้ำมูกนะคะมีกลุ่มยาแก้ไอขับเสมหะค่ะมีกลุ่มยาดมหรือว่ายาทาแก้วิงเวียนหน้ามืดคัดจมูกนะคะมีกลุ่มยาแก้เมารถเมาเรือมีกลุ่มยาสำหรับโรคปากแล้วก็ลำคอด้วยนะคะคือแก้ปวดฟันบรรเทาอาการระคายคอนะคะแล้วก็มีกลุ่มยาแก้ปวดท้องท้องอืดท้องขึ้นท้องเฟ้ออันนี้สำคัญเราก็เห็นบ่อยนะมันจะมีเหมือนอาลัมมิวนะคะยาลดกรดต่างๆแก้ท้องอืดท้องเฟ้อยาขับลมด้วยแล้วก็มีพวกยาแก้ท้องเสียก็ที่เราเห็นจะมีผงน้ำตาลเกลือแร่เออเป็นผงเกลือแร่บางทีก็จะเห็นยาธาตุน้ำขาวยาธาตุน้ำแดงด้วยนะ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็มีกลุ่มยาระบายแล้วก็กลุ่มยาถ่ายพยาธิลำไส้มีกลุ่มยาบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อแมลงสัตว์กัดต่อยค่ะเป็นยาหม่องชนิดขี้ผึ้งอ่าอันนี้ก็ทาได้แล้วก็จะมีกลุ่มยาสำหรับโรคตาค่ะกลุ่มยาสำหรับโรคผิวหนังด้วยนะคะแล้วก็แก้ผดผื่นคันคาลาไมต่างๆกลุ่มยารักษาแผลติดเชื้อไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะแล้วก็มีกลุ่มยารักษาแผลติดเชื้อไฟไหม้นะคะรวมไปถึงกลุ่มยาบำรุงร่างกายนะคะบางทีเราก็จะเห็นวิตามินต่างๆแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีแอลกอฮอล์นะคะติดเข้าไปด้วยนะคะมีสำลีให้แล้วก็อาจจะมีแบบว่ายาที่รักษาแผลสดนะคะเช่นเบตาดีนแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ายาสามัญประจำบ้านนะคะซึ่งในกล่องยาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดประเภทไหน
ครับ
ใส่ลงไปนั่นเองค่ะ
ครับพูดถึงพื้นที่วังน้ำเขียวที่โคราชน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าอิจฉาเพราะว่าเราเคยนำเสนอก็คือเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การไปฟอกปอดเพราะว่าเรื่องของคุณภาพอากาศหรือว่าโอโซนมันดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็เชื่อว่าตอนนี้อากาศน่าจะยังคงดีอยู่นี่นะครับใครที่อาจจะยังไม่ได้วางแผนไปที่ไหนนะครับวันนี้ก็สามารถที่จะเดินทางไปพักผ่อนกันได้ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ
อืม ค่ะ